จเจ้าว่า,าว่าตาขร้อยหาแดงจังอยกสาแก่เราทัทุกวันนี้ข้าพ่อเจ้าแม่สเสด็จโอเสด็จยาสเสด็จตาสเสด็จยายขอพรสิ่งใดที่เราต้องการนะครับที่จะขอ,อพวกเราก็ที่ถือหังทุกเอาไว้ จะได้ทำการไปปักที่คุณละลงนะครับหรือท่านเอกผู้เป็นทำาคำสั่งงาอสองท่านนะครับไปแจ้งเพลงไว้ก่อนนะครับอยากจะรวย <reais> อยากจะรวยมาช่วยกันปักทางทูนะครับจะได้รวยๆด้วย,วยกันโตกส่งในวันนี้ขอพระองค์จงประทานพรให้พวกข้ามาตรา,าทั้งหลายทดแทนคุณองคูบาคู่บารมี นอมวันด้าต่อบนยาอุองคานสุดเลอะลำละเมตตันกองโต๊ไม่ตั้งปีจปับถึงพินดุริอาเพ และสร้างบุญกุศลได้ตลอดไปถึงเวลาแล้วจะต้องฉันทัตาหารเพนนะครับตอนเปิดการงานเปิดการเงิน bye, -bye. bye. thank yeah. you ให้ลังบ้นโพธิ์น่าชมกผล่เข้าจไหมสมมตนที่นี้นะครับปราพระพร้อมกันนะครับพุะศกดิสบาทสมพร้อมกันนะครับเสสานน้คือโตดาติปโนพระวโรกาสพระเจ้าังโกอาโรยาปะระบาวาตัณขอพระองค์ท่านทุกทุก ก็ได้กราบรูนขอสกายเป็นสัตพยาธิเพื่อจะได้ช่วยรักษา